สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหารที่ตัวหารมี 3 หลักกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ การหารที่ตัวหารมี 3 หลัก สามารถหาผลหารได้โดยหารจากซ้ายไปขวา หรือว่าจากหน้าไปหลังทีละหลักนะคะ ซึ่งผลหารในแต่ละหลักหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร หรือว่าเราจะใช้สูตรคูณเข้ามาช่วยในการหาผลหารหรือหาคำตอบนั่นเองนะคะ เมื่อเราหาคำตอบเสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบ ว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะ โดยการตรวจสอบคำตอบเนี่ยทำได้โดยนำตัวหารมาคูณกับผลหาร เสร็จแล้วนำมาบวกเศษ ถ้าคำตอบที่ได้เท่ากับตัวตั้งที่โจทย์ให้มา นั่นแสดงว่าผลหารหรือคำตอบที่เราหาได้ตอนแรกนั้นถูกต้องนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด โดยใช้การหารยาวในการหาคำตอบนะคะเด็กๆ ในแบบฝึกหัดที่ 3.12 หน้า 63 และ 64 นะคะ โดยครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดก่อน 2 ข้อก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 ในหน้า 63 นะคะ ส่วนหน้า 64 เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แบบฝึกหัดข้อที่ 1 6,409 หารด้วย 493 ครูตั้งหารไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนำตัวตั้งเขียนไว้ในเครื่องหมายการหารยาว และนำตัวหารไว้ข้างหน้าเครื่องหมายหารยาวนะคะ โดยตัวหารของเราเป็น 493 เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรคูณแม่ 493 มาช่วยในการหาผลหารนะคะ วันนี้ครูจะไม่ได้เขียนสูตรคูณ โดยการคูณตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 9 แล้วนะคะ ครูจะใช้การคูณไปทีละตัวนะคะ โดยดูจากตัวเลขที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 493 คูณอะไรได้ 6 ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็ใส่ 0 เลื่อนไปหลักถัดไปเป็น 64 493 คูณอะไรได้ 64 ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นใส่ 0 นะคะเลื่อนไปหลักถัดไปเป็น 640 493 คูณอะไรได้ 640 เราก็มาลองดูโดยการคูณไปทีละตัวนะคะ อันดับแรก 493 คูณ 1 ก่อน 493 คูณ 1 ก็ได้ 493 ต่อไปลอง 493 คูณ 2 นะคะ 2 3 6 2 9 18 ใส่ 8 ทด 1 2 4 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ได้ 686 ซึ่งมันเกิน 640 เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้คูณ 1 นะคะ 493 คูณ 1 ได้ 493 นำมาลบกัน 0 ลบ 3 0 ลบ 3 ไม่ได้ ไปยืม 4 ข้างหน้ามากลายเป็น 10 10 ลบ 3 ก็เหลือ 7 ต่อไป หลักถัดไป 4 ลบ 9 4 โดนยืมไป 1 ก็เหลือ 3 3 ลบ 9 ไม่ได้ ก็ต้องไปยืม 6 ข้างหน้ามากลายเป็น 13 13 ลบ 9 ก็เหลือ 4 ต่อไป 6 ลบ 4 นะคะ 6 โดนยืมไป 1 แล้วก็เหลือ 5 5 ลบ 4 เหลือ 1 เมื่อเราลบกันเสร็จแล้วก็ดึง 9 ลงมา กลายเป็น 1,479 หาซิว่า 493 คูณอะไรได้ 1,479 เรามาลองคูณดูนะคะ 493 คูณ 3 3 3 9 3 9 27 ใส่ 7 ทด 2 3 4 12 ทดอีก 2 เป็น 14 ได้ 1,479 พอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ 493 คูณ 3 ได้ 1,479 นำมาลบกัน 1,479 ลบกับ 1,479 ก็จะเหลือ 0 ตัวตั้งของเราหมดแล้วไม่มีให้ดึงลงมาแล้วนะคะ แสดงว่าเราหารเสร็จสิ้น ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เราได้คำตอบหรือผลหารเป็น 13 เรามาตรวจสอบดูซิว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องหรือเปล่าโดยใช้ตัวหารคูณกับผลหารแล้วนำมาบวกเศษนะคะ ตัวหารของเราเป็น 493 คูณผลหารก็คือ 13 บวกกับเศษ ข้อนี้เราไม่มีเศษหรือเศษเป็น 0 เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่บวกนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบคำตอบกัน 493 คูณ 13 คูณหลักหน่วยก่อนนะคะ คูณ 3 ก่อน 3 คูณ 3 เป็น 9 3 9 27 ใส่ 7 ทด 2 3 4 12 ทดอีก 2 เป็น 14 ต่อไปคูณในหลัก 10 ก็คือคูณกับ 1 ในหลัก 10 ต้องเติม 0 ไว้ก่อน 1 ตัวนะคะต่อไป 1 คูณ 3 เป็น 3 1 คูณ 9 เป็น 9 1 คูณ 4 เป็น 4 นำผลคูณทั้งสองหลักมาบวกกัน 9 บวก 0 ได้ 9 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 4 บวก 9 เป็น 13 ทดอีก 1 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 ทดอีก 1 เป็น 6 ได้ผลคูณเป็น 6,409มาเทียบกับตัวตั้งที่โจทย์ให้มาสิคะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของเราถูกต้องนะคะ ดังนั้น 6,409 หารด้วย 493 ก็จะเท่ากับ 13 นะคะ เสร็จแล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทย เสร็จแล้วแบบฝึกหัดข้อที่ 1 ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ 2 9,055 หารด้วย 126 เราก็จะใช้สูตรคูณแม่ 126 เข้ามาช่วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูซิ 126 คูณอะไรได้ 9 ไม่มีใส่ 0 เลื่อนไปหลักถัดไปเป็น 90 126 คูณอะไรได้ 90 ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ ใส่ 0 เลื่อนไปหลักถัดไปเป็น 905 126 คูณอะไรได้ 905 นะคะ เราก็มาคูณไปทีละตัวนะคะ 126 คูณ 1 ได้ 126 126 คูณ 2 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 2 2 4 ทดอีก 1 เป็น 5 2 1 2 ได้ 252 ยังไม่ใช่นะคะ คูณต่อไป 126 คูณ 3 3 6 18 ใส่ 8 ทด 1 3 2 6 ทดอีก 1 เป็น 7 3 1 3 ได้ 378 ก็ยังไม่ได้อีก คูณต่อไป 126 คูณ 4 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 2 8 ทดอีก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 4 1 4 ทดอีก 1 เป็น 5 ก็ยังไม่ได้อีก คูณต่อไปอีกนะคะ 126 คูณ 5 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 2 10 ทดอีก 3 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 5 1 5 ทดอีก 1 เป็น 6 630ใกล้เคียงขึ้นไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นลองคูณต่อไปอีก 126 คูณ 6 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 2 12 ทดอีก 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 6 1 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ได้ 756 ใกล้เคียงเข้ามาแล้วนะคะคูณต่อไปอีก 126 คูณ 7 7 6 42 ใส่ 2 ทด 4 7 2 14 ทดอีก 4 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 7 1 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ได้ 882 ใกล้เคียงมากๆแล้วนะคะ อาจจะได้แล้วด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวเราลองคูณอีกสักตัวหนึ่งก่อนนะคะ ดูว่ามันเกินหรือเปล่าเนาะ 126 คูณ 8 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 8 2 16 ทดอีก 4 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 8 1 8 ทดอีก 2 เป็น 10 ได้ 1,008 เกินจริงๆด้วยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้เป็น 126 คูณ 7 นะคะ 126 7 ได้ 882 นำมาลบกันนะคะ 5 ลบ 2 เหลือ 3 0 ลบ 8 ไม่ได้ ไปยืม 9 มา 1 กลายเป็น 10 10 ลบ 8 ก็เหลือ 2 ต่อไป 9 ลบ 8 9 เมื่อกี้โดนยืมไป 1 ก็จะเหลือ 8 8 ลบ 8 ก็เหลือ 0 นะคะ 0 ในหลักข้างหน้าสุดครูไม่เขียนนะคะ เมื่อลบเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ดึง 5 ลงมา กลายเป็น 235 มาดูซิว่า 126 คูณอะไรได้ 235 126 คูณ 1 ได้ 126 คูณ 2 ได้ 252 ซึ่งเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้เป็น 126 คูณ 1 นะคะ 126 1 ได้ 126 นำมาลบกัน 5 ลบ 6 ไม่ได้ต้องไปยืม 3 ข้างหน้ามานะคะ กลายเป็น 15 15 ลบ 6 เหลือ 9 3 ลบ 2 3 โดนยืมไป 1 ก็เหลือ 2 2 ลบ 2 ก็เหลือ 0 ต่อไป 2 ลบ 1 ก็เหลือ 1 นะคะ ลบกันได้ 109 นะคะ ต่อไปตัวตั้งของเราหมดแล้วไม่มีตัวดึงลงมาแล้วแสดงว่าเราหารเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเป็น 71 เศษ 109 เรามาตรวจสอบคำตอบนะคะ ตัวหารก็คือ 126 คูณผลหารก็คือ 71 บวกกับเศษก็คือ 109 นะคะเรามาช่วยกันตรวจสอบนะคะ 126 คูณ 71 คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ 1 คูณ 6 เป็น 6 1 คูณ 2 เป็น 2 1 คูณ 1 เป็น 1 ต่อไปคูณในหลัก 10 เติม 0 ไว้รอ 1 ตัว แล้วมาเริ่มคูณนะคะ 7 6 42 ใส่ 2 ทด 4 7 2 14 ทดอีก 4 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 7 1 7 ทดอีก 1 เป็น 8 นำผลคูณทั้ง 2 หลักมาบวกกัน 6 บวก 0 เป็น 6 2 บวก 2 เป็น 4 1 บวก 8 เป็น 9 8 ไม่มีตัวบวกดึงลงมา ได้ผลคูณเป็น 946 นำมาบวกกับเศษก็คือ 109 6 บวก 9 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 4 บวก 0 ทดอีก 1 เป็น 5 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ได้คำตอบเป็น 9,055 นะคะ เปรียบเทียบกับตัวตั้งที่โจทย์ให้มาเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องแน่นอน ดังนั้น 9,055 หารด้วย 126 ก็จะเท่ากับ 71 เศษ 109 นะคะ และเราก็ตอบเป็นตัวเลขไทย เสร็จเรียบร้อยแบบฝึกหัดข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ